ก่อนจะไปติดตั้งนะครับ เราจะต้องดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน p6slite ก่อนนะครับ ในการดูกล้องวงจรปิดของเรา เข้าไปที่ Play Store หรือ App Store ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า P6S นะครับ แล้วก็ LITE ตัวนี้เลยครับ จะเป็นไอคอนสีดำนะครับ มีตัว P เป็นโลโก้นะครับ ดาวน์โหลดติดตั้งให้เรียบร้อยครับ ติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเอาตัวแอปไว้ข้างหน้านะครับผมคราวนี้นะครับเราก็กดเปิดเข้าไปเลยครับ จากนั้นนะครับให้เรากด agree นะครับ ตรงนี้ แล้วก็มันจะขึ้นมาว่าจำเป็นจะต้องเปิดโหมด Hotspot นะครับ หรือไม่ให้เรากดใช้ไปนะครับ มันจะขออนุญาตเราเข้าถึง GPS นะครับ หรือบริการตำแหน่งให้เรากดขณะใช้แอปครับ เมื่อเข้ามาหน้านี้นะครับ เราจะต้องสมัครสมาชิกกับทางแอปพลิเคชันก่อนนะครับ ถ้าใครสมัครแล้วข้ามขั้นตอนนี้ได้เลยนะครับ แต่ถ้าใครยังไม่สมัครนะครับ ให้กดคำว่าสมัครสมาชิกตรงนี้ กดเลยครับ แล้วก็มันจะขึ้นบวก66นะครับ ถ้าใครไม่ขึ้นบวก66นะครับ ให้เลื่อนไปหาคำว่าราชอาณาจักรไทยตรงนี้นะครับ เลื่อนลงไปนะครับ แต่นี้คือแนะนำขึ้นมาอยู่แล้วนะครับ จากนั้นครับให้เราพิมพ์เบอร์โทรศัพท์ที่เราต้องการสมัครสมาชิกเข้าไปครับ จากนั้นนะครับให้เราติ๊กถูกตรงคำว่าได้อ่านและยอมรับแล้วนะครับ จากนั้นกดถัดไปครับ เมื่อกดถัดไปแล้วนะครับ จะเข้ามาสู่หน้าสมัครสมาชิกนะครับ ให้เราพิมพ์ตัวอักษรทางขวามือตรงนี้นะครับ พิมพ์เข้าไปในบรรทัดที่2 แต่ละเครื่องจะไม่เหมือนกันนะครับ จากนั้นนะครับให้เรากดคำว่าได้รับบรรทัดที่3ครับ มันจะส่งรหัสยืนยันไปที่ SMS ของเบอร์โทรนะครับ มันจะส่งรหัสมานะครับ มีทั้งหมด6ตัวนะครับจำมาไว้แล้วก็มากรอกในช่องบรรทัดที่3เลยครับ จากนั้นนะครับให้เราสร้างรหัสผ่านขึ้นมานะครับ โดยมีภาษาอังกฤษพิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็ก และตัวเลข3องค์ประกอบนี้นะครับ ตั้งแต่8ตัวจนไปถึงไม่เกิน16ตัวครับ เราก็ตั้งเลยครับ แล้วแต่เราเลย มีตัวพิมพ์ใหญ่นะครับ แล้วก็พิมพ์เล็ก แล้วก็ตัวเลขนะครับ เมื่อพิมพ์เสร็จแล้วนะครับ ให้เรากดคำว่าสมัครสมาชิกครับ เรียบร้อยครับ สมัครสมาชิกเสร็จแล้วนะครับ คราวนี้เดี๋ยวเราไปติดตั้งกล้องกัน สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการเชื่อมต่อกล้องวงจรปิด UNEX รุ่น Ebony ครับ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันเลยครับ ก็จะมีตัวกล้องนะครับ สาย Type C ปลั๊กไฟครับ พุกและน็อตนะครับ แล้วก็เข็มรีเซ็ต อุปกรณ์จะมีเท่านี้นะครับในกล่อง อันดับต่อมานะครับ เดี๋ยวเราจะใส่ Memory Card กันนะครับ ให้กล้องสามารถดูย้อนหลังได้นะครับ วิธีใส่นะครับ ให้เราหันหน้ากล้องขึ้นแบบนี้ครับ แล้วมันจะมีช่องใส่ SD card นะครับ อยู่ในรูนี้เลย วิธีใส่นะครับ เอาด้านทองแดงออกแบบนี้นะครับ แล้วก็ดูรูดีๆนะครับ มันจะมี2รูนะครับ ระวังดีๆนะครับ จะต้องใส่เข้าไปในรูบนนะครับ ถ้ารูล่างนี่คือหล่นลงไปข้างในนะครับ แบบนี้นะฮะ ใส่แล้วก็เอาเล็บนะครับ ดัน แนะนำนะครับ เอาเล็บดันทางขวานะครับ อย่าดันตรงกลางนะครับ เพราะว่ามันจะไม่เข้าแบบผมนี้ นี่เห็นไหมครับ ดันง่ายๆแบบนี้เลย แล้วก็หันคอมันลงนะครับ จากนั้นนะครับ เดี๋ยวเราไปเสียบปลั๊กกันครับ หยิบสาย Type C ขึ้นมาครับ เสียบปลั๊กครับ หันด้านหลังของตัวกล้องครับ แล้วก็เสียบ Type C เข้าไปเลยแบบนี้ครับ พอเสียบไปแล้วมันจะมีไฟแวบออกมานะครับเดี๋ยวผมถอดให้ดูก่อน เสียบปั๊บมีไฟแวบนะครับ จากนั้นรอกล้องพูดครับ
The device is starting. Device boot is complete. Waiting for connect.
อันดับแรกนะครับ เดี๋ยวเรามารีเซ็ตกล้องก่อนนะครับ วิธีรีเซ็ตให้เราดันคอกล้องขึ้นแบบนี้นะครับ แล้วมันจะมีปุ่มนะครับ อยู่ข้างๆช่องใส่ Memory Card นะฮะ ให้เรากดเข้าไปเลยครับ กดค้างไว้นะครับ 7 วินาที มันจะมีเสียงร้องนะครับ จากนั้นให้เราปล่อย
The system is resetting. Reset successful.
The device is starting. Device boot is complete. Waiting for connect.
เมื่อรีเซ็ตเสร็จแล้วนะครับ กล้องจะพูดว่า waiting for connect อันนี้คือพร้อมสำหรับการเชื่อมต่อแล้วนะครับ คราวนี้เดี๋ยวเรามาเชื่อมต่อกล้องกันครับ อันดับแรกเลยนะครับ เราจะต้องเชื่อมต่อสัญญาณ Wi-Fi บ้านนะครับ ที่เป็น 2.4G หรือ 2G นะครับ เชื่อมต่อให้เรียบร้อยนะครับ จากนั้นให้เราปิดข้อมูลมือถือออกนะครับ 3G 4G ปิดไปก่อนครับ cellular ปิดไปก่อน มันจะได้เชื่อมต่อกันง่ายๆ ลื่นๆนะครับ จากนั้นนะครับให้เราเปิดบริการตำแหน่ง GPS นะครับ หรือบริการตำแหน่งให้เปิดด้วยนะครับ เมื่อทำเสร็จแล้วให้เปิดแอปพลิเคชันครับ เข้ามาหน้านี้นะครับ ให้เรากดบวกขวามือบนเลยครับ จากนั้นนะครับมันจะขึ้นขออนุญาตสิทธิ์เข้าถึงกล้องนะครับ ให้เรากดขณะใช้แอปนะครับ เมื่อกดไปแล้วนะครับ ให้เรากดคำว่าหากคุณไม่พบรหัส QR code นะครับ เพื่อที่จะได้ไวๆนะครับ กดปุ่มสีน้ำเงินไปเลย ไม่ต้องมาสแกนที่ตัวกล้อง เมื่อกดเข้าไปแล้วนะครับ ให้กดคำว่าอุปกรณ์เครือข่ายไร้สายสีเหลืองอันบนสุดเลยครับ จากนั้นนะครับให้เรากดคำว่าได้ยินข้อความแจ้งรีเซ็ตสำเร็จปุ่มสีน้ำเงินข้างล่างครับ แล้วก็กดคำว่าได้ยินเสียงเตือนแล้วสีน้ำเงิน จากนั้นนะครับมันจะมี choice ให้เราเลือกนะครับ ให้เราเลือกอันสีเขียวนะครับ ที่เขียนว่าเครือข่ายการกระจาย AP Hotspot อันนี้นะครับ อันที่ 2 จากนั้นกดถัดไป มันจะขึ้นชื่อ Wi-Fi บ้านที่เราต่ออยู่นะครับ จากนั้นให้เราใส่รหัส Wi-Fi บ้านเข้าไปครับ เมื่อพิมพ์เสร็จแล้วนะครับ ให้เรากดถัดไป จากนั้นมันจะขึ้นมาที่หัวข้ออุปกรณ์เชื่อมต่อ Hotspot นะครับ แล้วข้างล่างมันจะเขียนว่าไปยัง interface การตั้งค่าโทรศัพท์ ให้เรากดปุ่มสีน้ำเงินข้างล่างเลยครับ เมื่อกดแล้วนะครับ มันจะบอกให้เราไปเชื่อมต่อสัญญาณ Wi-Fi AP นะครับของกล้องที่ชื่อว่า ZWAP นะครับ จากนั้นกดยืนยันไปเลย มันจะเด้งเข้าไปที่หน้า Wi-Fi ของมือถือของเรานะครับ ให้เราหาสัญญาณ Wi-Fi ที่ชื่อว่า ZWAP นะครับ อันนี้นะฮะ ZWAP ข้างหลังไม่ต้องไปดูนะครับ ขอให้ข้างหน้าเป็น ZWAP ก็พอ กดเชื่อมต่อครับ ใส่รหัส AP นะครับ0ถึง7 0 1 2 3 4 5 6 7 ใส่0ถึง7นะครับ กดเชื่อมต่อ เชื่อมต่อแล้วนะครับมันจะแจ้งว่าไม่พบอินเทอร์เน็ตไม่ต้องตกใจนะครับกดเชื่อมต่อสัญญาณนั้นเอาไว้นะครับอย่าไปเกาะสัญญาณอื่นมันจะขึ้นว่าแต่ไม่มีอินเทอร์เน็ตนะไม่ต้องสนใจครับเชื่อมต่อเสร็จแล้วกลับครับกดกลับ มันจะเด้งมาที่แอปและทำการเชื่อมต่อทันทีนะครับ ข้อดีที่เราปิด Mobile Data นะครับหรือข้อมูลมือถือ 3G 4G 5G นะครับเพื่อที่จะได้เชื่อมต่อระหว่างมือถือกับกล้องได้เร็วๆนะครับ มาแล้ว
Wi-Fi connection, please wait. Wi-Fi connect success.
เชื่อมต่อสำเร็จแล้วนะครับเดี๋ยวรอให้กล้องรอให้ตัวแอปพลิเคชันยืนยันให้เสร็จนะครับ มาแล้วครับเรียบร้อยให้เรากดสมบูรณ์นะครับ ขึ้นออนไลน์แล้วนะครับให้เรากดเข้าไปดูกล้องได้เลย ภาพมาแล้วนะครับแต่ยังไม่เสร็จนะครับเดี๋ยวเราต้องตั้งค่าเพิ่มเติมก่อนนะครับให้เรากดกลับครับ ให้เรากดตั้งค่าขวามือบนครับ จากนั้นนะครับเลื่อนลงไปข้างล่างครับไปหาคำว่าการบันทึกและจัดเก็บครับ พอเข้ามาหน้านี้นะครับจะขึ้นการ์ดที่ผมใส่เข้าไปนะครับให้เรากด format ครั้งแรกก่อนนะครับและกดเริ่มการจัดรูปแบบ รอ format นะครับตรงนี้มันจะเขียนว่ากำลัง format ให้ขึ้นเป็นการเขียนก่อนนะครับถึงว่าจะเสร็จ เรียบร้อยครับเขียนว่า ขึ้นว่าการเขียนนะครับผมจากนั้นนะครับตรงนี้ในช้อยพวกนี้นะครับมันจะสามารถทำให้เราตั้งค่าได้นะครับไม่ว่าจะเป็นวิดีโอต่อเนื่องอันนี้คือบันทึกตลอด24ชั่วโมงนะครับแต่ถ้าเราติ๊กคำว่าบันทึกการเชื่อมโยงสัญญาณเตือนอันนี้จะติดมันจะบันทึกเฉพาะช่วงที่มีคนนะครับแต่อันนี้เราใส่เมมไปเยอะครับให้บันทึกไปเลย24ชั่วโมง แล้วก็ความชัดนะครับในการบันทึกเนี่ยเราจะให้บันทึกความชัดแบบไหนจะมีให้เลือก2แบบนะครับก็คือชัดที่สุด HD กับรองลงมาคือพอดูได้นะครับ standard อันนี้เมมผมใส่เยอะครับเอาชัดสุดไปเลย เรียบร้อยครับอันนี้ยังไม่หมดนะครับกดกลับครับแล้วเลื่อนขึ้นไปข้างบนสุดเลยครับไปหาคำว่าการตั้งค่าเวลานะครับ กดเข้าไปเลยครับ จากนั้นมันยังเป็น GMT บวก8อยู่นะครับยังเป็นเวลาฮ่องกงนะครับมันจะเป็นเวลาที่เดินเร็วไป1ชั่วโมงนะครับสังเกตให้เรากดคำว่าซิงค์เวลากับโทรศัพท์แล้วก็ กดคำว่า NTP นะครับอันล่างสุดนะครับ NTP ติ๊กแล้วกดบันทึกครับคราวนี้มันจะขึ้นมาให้เราแก้โซนอุปกรณ์ได้นะครับตรงโซนอุปกรณ์ตรงนี้กดแตะครับ หาบวก7ครับที่เป็นกรุงเทพ กรุงเทพฮานอยจาการ์ตาครับ ติ๊กถูกและกดบันทึก มันเป็นบวก7แล้วนะครับ กดบันทึกทีนึง เสร็จแล้วครับ จากนั้นกดกลับครับ แล้วก็กดเข้าไปดูอีกทีนึง เวลามันตรงยังเวลาตรงนะครับ 21:56 น.ตรงแล้วเรียบร้อย เสร็จแล้วครับสำหรับการเชื่อมต่อและก็การตั้งค่านะครับ แต่ยังไม่หมดนะครับ เราจะต้องตั้งค่ากำหนดตำแหน่งด้วยนะครับ เพื่อที่ให้กล้องเวลามันเจอคนเนี่ยให้หันกลับมาที่เดิมนะครับ จากนั้นนะครับเอากล้องขึ้นไปติดตั้งเลยครับ
หลังจากที่เราเอากล้องขึ้นไปติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะต้องตั้งค่านะครับกำหนดตำแหน่งกล้องเวลากล้องติดตามคนนะครับ ให้หันกลับมาในตำแหน่งที่เราได้กำหนดไว้ ให้เรากดตั้งค่าขวามือบนครับ จากนั้นนะครับเลื่อนไปหาคำว่าการติดตามมนุษย์นะครับติดตามมนุษย์อันนี้ จากนั้นนะครับติ๊กเปิดติดตามมนุษย์เลยครับ เมื่อเปิดแล้วนะครับ ให้เรากดการสอบเทียบตำแหน่งครับ จากนั้นกดยืนยัน รอประมาณ 30 วินาทีครับ ให้กล้องทำการหมุนรอบตัวเองก่อนครับ เมื่อเสร็จแล้วนะครับ ให้เราเปิดเข้าไปดูกล้องครับ จากนั้นนะครับเลื่อนกล้องไปตำแหน่งที่เราต้องการนะครับ ให้กล้องเวลาคนเดินไปเดินมาแล้วไม่เจอคนนะครับ ให้กล้องหันกลับมา standby ในจุดที่เราได้ mark เอาไว้นะครับ ให้เราทำการกด PTZ เราเลื่อนนะครับ อย่าไปหมุนกล้องเองนะครับ อย่าไปหมุนหัวกล้องนะครับ แบบนั้นมันจะไม่จำผมจะ ให้อยู่ในตำแหน่งนี้นะครับ mark เอาไว้ จากนั้นนะครับ กดคำว่าหน่วยความจำฉาก และกดฉากที่ 1 ครับ กดให้ขึ้นเป็นรูปภาพนะครับ ตัวนี้สามารถกำหนดได้ 6 ฉากครับ เมื่อกำหนดเสร็จแล้วนะครับ ให้กดกลับครับ ไปที่ตั้งค่าอีกครั้งครับ แล้วก็เลื่อนไปหาจุดเดิมเลยครับ ติดตามมนุษย์ ให้เราไปเลือกตำแหน่งพยาบาลนะครับ อันนี้ เลือกเป็นฉากที่ 1 ติ๊กครับ จากนั้นกดบันทึก เสร็จแล้วครับเรียบร้อย เวลากล้องหมุนตามคนนะครับ จะหมุนกลับมาในเวลาที่เราได้กำหนดนะครับ อันนี้เป็น 2 นาทีนะครับ แต่ผมจะเปลี่ยนเป็น 1 นาที บันทึก เวลาคนเดินไปเดินมานะครับ กล้องก็จะหันตาม พอหันเสร็จแล้ว อยากจะให้กล้องหันกลับมาตำแหน่งไหน เราก็เซตไว้ อันนี้ผมเซตไว้ที่ฉากที่ 1 มันก็จะหันกลับมาที่ฉากที่ 1 นะครับ